YADAGamecenter บริการเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถ้าทุกคนสนใจนะครับ สามารถลงไปที่ใต้ description แล้วทักหา YADAGamecenter ได้เลยครับ อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่อง 7 โอซาด้วย แน่นอนครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ เอาละครับ เรามาดูตัวอัปเดต 4 Trailer นะครับ ว่าน่าสนใจขนาดไหนนะ บอกเลยว่าคือตัว sneak เนี่ยที่ออกมานะ All Star มันไม่ได้ว้าวอย่างที่หลาย ๆ map มันเป็นนะเนาะแต่เรียกได้ว่าอันนี้น่าจะเป็นช่วง All Star ปล่อยของแล้วกันนะครับ ก่อนที่ตัวเกมจะเริ่มเนี่ย เอ้ยหรือว่าก่อนที่คลิปจะเริ่มเนี่ย เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันก่อนดีกว่าครับสำหรับตัว Discord นะครับ ซึ่งตัว Discord เนี่ยเขาก็มีการนะครับ sneak ออกมาหลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้อะเนาะ คืออย่างที่บอกไปอ่ะอันนี้มันแวนการ์ดเวนกรรม <laughs> ผิดอันผิดอัน <laughs> ผิดอันนะ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะอ่ะอย่างแรกนะฮะ นี่เลยครับเอสปาด้านะครับหมายเลข1เนาะอันนี้ก็จะเป็นของยูฮาคุโชนะฮะอันนี้ก็จะเป็นยามินั่นเองครับ แล้วก็จะมีการแบบเฮ้ยเป็นคล้ายๆโปเกมอนอะ starter unit อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของหอคอยเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งจากที่เห็นเนี่ยคืออย่างที่บอกแหละครับว่ามาดาโอะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคลั่งไคล้ดราก้อนบอลอยู่แล้วนะครับธีมมันก็คงไม่แปลกใจครับไปมากกว่าตัวดราก้อนบอลนั่นเองนะครับ ซึ่งไม่ใช่ฟุตตี้นะ ใครที่เข้าใจว่าฟุตตี้นะครับเป็นไม่ใช่นะเออถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนโพสต์ก็ตาม แต่ก็ต้องเข้าใจว่าหัวเรือใหญ่ก็คือตัวมาดาโอะนั่นเองแล้วกันเนาะตามนั้นนะฮะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมี announce ออกมาว่านี่ครับ YouTube ตั้งแต่ตอนบ่ายโมงครึ่งเนาะก็ผมก็นั่งรอแล้ว เฮ้ย น่าสนใจว่ะ มันเป็น biggest update นะครับ นี่ก็จะเป็นอัปเดตใหญ่ด้วย แล้วก็เมื่อวานเนี้ยเราได้ทำการที่พูดเกี่ยวกับการอัปเดตล็อกไปแล้วว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ บอกเลยว่าถือว่าเป็นอัปเดตที่น่าจะถูกใจหลาย ๆ คนหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าทุกคนจะถูกใจไหม เพราะว่ามันมีข้อครหามาเยอะมากว่าเฮ้ยเกมมันคนเล่นน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอกไปครับว่าฟุตตี้เนี่ยหรือว่ามาดาโอเองนะครับเขาก็ได้รับฟัง feedback ออกไปต่างๆนานาแล้วนั่นเองป่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่าตัว trailer เนี้ยจะสั้นจะยาวจะขนาดไหนนะครับ เอาจริงๆก็น่าจะทั้งหมดทั้งมวลที่เขาบอกมาแหละแต่ว่ามันก็จะมีเพิ่มเติมที่เขาบอกมาว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันยังไม่ได้ออกมาทั้งหมดที่เขาประกาศเอาไว้ ก็ต้องมารอดูนะครับว่าตัวคลิปเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือเปล่ามา ดูกันดูกัน อ่ะ ไปรอบเปิดตัวก่อนไปแล้วอ่ะ33 วินาทีครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับ และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเนี่ยวันนี้ผมขอนำเสนอครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้ แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย UG Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UG Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ JEJEJE เพื่อรับส่วนลดอีก 20 บาทด้วยนะครับ มาผมเชื่อว่าตอนนี้น่าจะมีคนดูอยู่เยอะพอสมควรนะครับคนไทยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ว่า 4,900 กว่าคนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีคนไทยเพราะคนไทยเขาไม่ค่อยชอบเนาะเกมที่มันเล่นยากจนเกินไปนะครับแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยมักจะ W กันเยอะเลยเพราะว่าเกมอื่นเนี่ยมันง่ายจนเกินไปนั่นเองครับแต่อย่างที่บอกไปครับว่ามันแล้วแต่คนที่จะชอบเนาะเกมมันก็วัดกันไปที่อัปเดตเนี่ยอัปเดตดีก็ดีครับอัปเดตห่วยน้องๆด่าแน่นอนถูกไหมแต่ว่าไอ้เรื่องประเด็น All Star ตายเนี่ยต่างประเทศไม่มีนะครับมีแค่ประเทศไทยเท่านั้นประเทศเดียวที่ดราม่าเยอะที่สุด นะครับมาดูกันฮะ 5,000 คน React ตามๆกันไปเลยครับ อันนี้น่าเป็นหอคอยแน่ๆเฮ้ยเดี๋ยวอยู่ข้างๆเหรอ แต่ผมต้องปิดเสียงนะ ตรงนี้ผมต้องไปตัดเสียงออกนะเพราะว่าเป็นเสียงติด Anime นะครับอันนี้สตาร์กเนาะเหมือนจะโจมตีเป็น3ทางแล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะเฮ้ยเอาอย่างเรื่อง อันนี้ใครอะ ไม่รู้อะจากม็อบไซโคป่ะผมไม่เคยดู Anime มาเหมือนกันนะ ไม่รู้ตัวอะไรน่าจะม็อบแหละจากเอฟเฟกต์นี้นะฮะไม่เคยดู แต่ว่าเอฟเฟกต์นี้น่าจะม็อบแน่ๆ แล้วก็ใครวะเนี่ย อันนี้ไม่รู้ใคร อันนี้ครับยูยูฮาคุโชเนาะ ตัวละครมีเยอะฮะ เอาอย่างเรื่องไอ้นี่ใครอ่ะอย่าบอกนะอินุมากิเหรอ ไม่รู้เลยและอันนี้น่าจะ 4LE หรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ดูน่าสนใจครับ แล้วก็ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ยผมไม่รู้จักอ่ะจาก Anime เรื่องอะไรอ่ะไม่เคยดูอ่ะอย่าบอกนะว่าเรื่องยูยูฮาคุโชเหมือนกันอีกอ่ะ อันนี้ไม่รู้เพราะยูยูฮาคุโชเองก็ไม่เคยดูเหมือนเช่นกันนะครับและอันนี้จะเป็นโทจินะครับ แน่ๆแล้วนะฮะโทจิจากตัว อะไรนะเรื่องอะไรนะจินสึไคเซ็นนะครับและนี่ก็คือยามินั่นเองจะตีเป็นไม้จิ้มฟันไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเอฟเฟกต์ก็แล้วแต่คนชอบอีกแล้วอ่ะมันพูดยากนะฮะและนี่ก็จากเรื่องอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วไฟฟอร์สป่ะไม่เคยดูเหมือนกันนะฮะ น่าจะเป็น meta ไฟหรือเปล่านี่ไม่รู้เนาะแต่เหมือนกับจะมีเป็นพระอาทิตย์ลงมาเนาะเฮ้ยน่าสนใจ แค่นี้เหรอ Hell what เฮ้ย เฮ้ย ยังไงปล่อยนานเกินไปนะ dead air นานเกินนะจังหวะนี้ยังไง <laughs> คนเริ่มพิมพ์ L แล้วเอ้ยมี L โผล่มาแล้วมี L โผล่มาแล้ว เฮ้ยแค่นี้จริงเหรอ เฮ้ย เอาดี ฮัลโหล แค่นี้เหรอบ้ามันต้องมีอีกดิอันนี้คือให้ดูตัวละครแค่นี้เหรอ What ยังคงรอต่อนะยังคิดว่าจะมีอะไร <laughs> คนไอ้เหี้ยหมดแล้ว <laughs> โอเคก็ L เลยนะ <laughs> โอเคก็ถามว่าว้าวไหมผมเฉยๆนะไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆอะนะฮะก็คลิปเท่าไหร่อ่ะโอ้ปิดเสียงก่อน เท่าไหร่อ่ะมันสั้นมากเราสามารถดูย้อนหลังได้ไหม มันประมาณนาทีกว่าๆนะ คลิปประมาณ2 นาที คือ what the hell คือไม่รู้ดิ คือผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะ แต่ว่าผมเข้าใจว่าคนแม่งพิมพ์ L กันเต็มเลย น่าจะคาดหวังกันไปเยอะนะ แต่ผมอ่ะมาไล่เรียงดูนะฮะ อันเนี้ยจากที่เราเห็นเนี่ยมันเหมือนเขาจะเปลี่ยนล็อบบี้ใหม่เดี๋ยวป่ะ เออ อันนี้ไม่รู้นะ เพราะว่าอันเนี้ย robot ถูกป่ะ ไอ robot เนี่ยมันคือที่ที่เราแบบทำการสุ่ม reroll ถูกไหม แล้วจริงๆปกติตรงเนี้ยมันจะเป็น dungeon เว้ยเท่ากับว่าเขาเลื่อน dungeon ออกไปข้างนอกเหรอ หรืออะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะแล้วอันนี้จะเป็น tower หรือเปล่าหอคอยอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ น่าจะเป็นหอคอยแหละ แล้วก็เป็นการโชว์ตัวละครอย่างสตาร์กนะครับ นี่คือตัวละครตัวที่1เนาะ เออ แค่นั้นมีอะไรมากกว่านี้ไหมไม่รู้ แค่นี้จริงเหรอ เออ ก็ผมเอาจริงผมไม่ค่อยว้าวนะ กับการที่เอาตัวละครมาโชว์แค่เอฟเฟกต์อย่างเดียวอะโอเค ถ้าเป็นน้องๆอาจจะว้าวแหละ ได้เห็นสกง skill อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายผมเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้ว้าวกับ skill อยู่แล้ว เพราะสุดท้ายแล้วเวลาเราเล่นไปแล้วก็ปิดคอมปิดเอฟเฟกต์อยู่ดีนะครับ ตามนั้นเนาะ ก็เลยไม่ได้ว้าวแล้วสุดท้ายแล้ว มันก็เป็นแค่ตัวละครมาโชว์อะต่อไปคือผมอยากเห็น mechanic เกมว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่า มันจะมีอะไรว้าวกว่าเดิมไหมเพราะว่าแต่น้องๆน่าจะว้าวแหละใช่ไหมความว้าวของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเนาะของผมแม่งไม่ได้ว้าวที่ skill ตัวละครไงอย่างที่บอกอะเนาะผมอยากรู้ว่าหอคอยเนี่ยมันเป็นอะไรยังไง สิ่งที่เขาไม่ได้โชว์รูปแบบการเล่นหอคอยก็น่าจะประมาณการเล่น story แหละ แต่ว่ามันจะเล่นโดยการใช้ธาตุที่จะชนะอีกหรือเปล่านะครับก็เอาจริง AVAA อย่างเงี้ยมันก็เป็นมาตั้งนานแล้วเนาะที่ว่าแบบเอาตัวละครชนะธาตุไปเล่นอะเนาะแต่จากอันเนี้ยจากที่เห็นเลยตัวละครเยอะเยอะจริงนะครับใช้คำว่าเยอะเลยเออแล้วคิดว่าน่าจะเป็น ช่วงละลาย reroll ได้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเหมือนเดิมครับผมยังอยู่ในช่วงที่จะเก็บ reroll จนถึง 5,000 อยู่นะมันอยู่ในคอนเทนต์ที่ผมจะเก็บอยู่ก็เลยต่อให้ตัวพวกนี้มาใหม่ผมก็คงไม่ได้จะ สุ่ม reroll อยู่แล้ว แต่คงจะบอกได้ว่าตัวไหนเป็น meta แล้วตัวไหนเหมาะกับ buff อะไรนะครับก็ประมาณนั้นเนาะ สุดท้ายแล้วการนั่งรอ <laughs> trailer อันนี้ ไม่ได้ผิดหวังนะ ผมเฉยๆนะ แต่ว่ารอดูวันนี้ละกันนะครับ ว่าเกมจะอัปเดตมาเป็นอะไรยังไงละกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ แต่ก็ส่วนตัวค่อนข้างว้าวกับการที่เขาประกาศมากกว่าการที่มาโชว์ trailer แค่นี้นะครับ เหมือนไม่ค่อยเสร็จยังไงไม่รู้ว่ะ ผมรู้สึกว่ามันพอปล่อยอันนี้ออกมารู้สึก map แม่งยังไม่เสร็จยังไงไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นะ ก็ว่ากันตามเนื้อผ้าแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็พูดยากอ่ะว่ามันจะออกมารูปภาพเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ก็รอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าใครชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนใครล่ะคิดเห็นยังไงบ้างกับ trailer ที่เราเห็นนะครับ ผมไม่รู้เลย สุดท้ายแล้วรอดูดีกว่า หลักๆ แล้วที่เราเห็น trailer เนี่ยมันไม่ได้บอกหรอกไอที่ Boss Rush นู่นนั่นนี่เนี่ย MVP อะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราอ่านไปแล้วอะเนาะ เออแล้วก็พวกแบบ พวกอะไรดีอะพวก shop reset พวก pity ตัวลับอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันเรารู้ไปแล้วอะเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้มันเป็นแค่โชว์ skill ตัวละคร ผมไม่ค่อยว้าวกับการโชว์ skill อะ <laughs> อย่างที่บอกอะประมาณนี้แล้วกันผมเฉยๆนะ ไม่มีคะแนนให้แต่เฉยๆ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าเกมอัปเดตจะเป็นยังไงก็ช่วง1 ทุ่มแล้วกันเดี๋ยวผมจะเริ่มไลฟ์ประมาณสัก6โมงเย็นไม่ก็6โมงครึ่งแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนรอไว้เลยแล้วกันนะครับเป็นว่าวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับใครที่ยังมีความหวังกับ All Star อยู่ก็รอดูอัปเดตแล้วกัน ดีก็ว่าไปตามดีห่วยก็ว่าไปตามห่วยแล้วกันนะครับส่วนใครชอบเล่นแบบไหนก็ไม่จำเป็นต้องมาโจมตีกันนั่นเองนะครับเอาละประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ